สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปรีวิวล้อตัวใหม่จากทางไจแอนท์นะคะ เป็นล้อ CADEX ราคาตัวนี้จะอยู่ที่ 70,000 up นะคะ เรียกว่าคุ้มค่ากับราคามากเลยทีเดียว เพราะว่าทางไจแอนท์เขาได้พัฒนาตัว ซี่ล้อนะคะ ให้เป็นคาร์บอนทุกซี่เลย ซึ่งมันจะทำให้มีน้ำหนักที่ค่อนข้างเบามากๆนะคะ ตัวนี้ประกอบกับว่าเขาได้ใช้เทคโนโลยี hookless นะคะ ที่เคลมว่าดีกว่าล้อ tubeless ทั่วไป ซึ่งตัวตรงขอบล้อเนี่ยจะค่อนข้างแข็งแรงกว่า aero กว่า เพราะว่ามันจะช่วยไปลดช่องว่างระหว่างยางแล้วก็ตัวขอบล้อได้ดีนะคะ CADEX เนี่ยค่อนข้าง strict มาก ตัวยางที่รองรับ CADEX ได้นะคะ จะเป็น 700C มีของ Schwalbe Pro One Maxxis High Road แล้วก็ Maxxis All Terrain นะคะ จะรองรับเรื่องประสิทธิภาพในการเบรกนะคะ สรุปได้ว่าตัว CADEX ทางไจแอนท์เนี่ย ตอนนี้เป็นที่น่าจับตามองมากๆทีเดียวด้วยราคา และด้วยน้ำหนักที่เบาไม่เหมือนใครสำหรับสาวกที่ชอบ น้ำหนักเบานะคะ ต้องไม่พลาดเลยสำหรับ CADEX ตัวนี้ กรณีที่ลูกค้าได้รับความเสียหายอุบัติเหตุล้อเสียหายนะคะ จะสามารถแจ้งข้อมูลเพื่อขอพิจารณาซื้อล้อใหม่ในราคา 50% ค่ะ ก็สำหรับลูกค้าคนไหนที่สนใจล้อ CADEX ตัวนี้นะคะ ก็ เข้ามาชมกันได้ที่ช็อปไจแอนท์ชลบุรีนะคะ ทางร้านจะมีสต็อกให้ทั้งริมเบรกแล้วก็ดิสเบรกเลย มีสินค้าใหม่ๆมาเราจะนำมารีวิวให้ได้ชมกันอีกนะคะ อย่าลืมติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ